มากินข้าวเรียกกินข้าวนี่พิลี้พิไลจริงๆ
รอดตัวไปนะครับ
ให้ไว
เหลือเป็นคนสุดท้ายแล้วครับ
สุดยอดจริงๆ
สุริยะ ธิวัฒน์ครับ
โตโน่ไม่ต้องมายุ่งยังอีก
ปล่อยลูกนี้
มากินไม่กินเก็บแล้วนะ
เคาะกันลูกนี้
ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากินก่อนเร็ว
ดีดิ้นไปเลยครับซูปามี่
ดูมัน มันลีลาจริงๆ เดี๋ยวเขาก็กัดเอา ชอบแย่อะชอบแย่อะ อะ <laughs> มากินก่อนเลยไม่ต้องห่วงเขาหรอก ยังอีก
ทั้งสองทีมนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆเชียงรายครับ
กินเร็วโตโน่จะได้กินมั่ง
ช่วงท้ายนะครับ
โตโน่รอคิว
สั่งการใหญ่แล้วครับ แต่ตอนนี้บอลยังอยู่ในการครอบครองของสุพรรณบุรี อาเลฟซานโตส
ลีลามากๆเวลาเรียกกินน่ะ
ให้เฟลิเป้โชว์มาแต่ว่า มงได้ นิ่งๆเลยครับสราวุธ
กินเร็วๆยังอีก ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา การ
จบให้กับสนุกราน โอ้ไล่เสีย
จะกินไหมข้าวเนี่ย